สวัสดีครับ สวนเกษตร เจตรินฟาร์มครับ บ่ได้พ้อกันโดนนะครับ วันนี้จะมานะครับ รีวิว ดินปลูกนะครับ นี่ครับวันนี้กำลังผสมดินปลูกนะครับผม ดินผสมพร้อมปลูกนะครับสำหรับสตรอเบอรี่นะครับ สตรอเบอรี่ที่มีลูกค้านะครับ สั่งให้เฮ็ดดินให้นะครับ นี่ครับเป็นสตรอเบอรี่นะครับ รสชาติดีมากนะครับ รสชาติหวานนะครับ อร่อยมาก อ้าว สงสัยเมื่อเช้ามีคนเก็บไปนะครับ นี่ครับ ลูกดกนะครับ นะครับ นะครับ ดินนะครับ ดินสำหรับสตรอเบอรี่นะครับกำลังผสมอยู่นะครับ ก็ประกอบด้วยขุยมะพร้าวนะครับ แกลบดำนะครับ แล้วก็หัวปุ๋ยที่ทางเฮาเฮ็ดเองนะครับ หัวปุ๋ยนะครับก็จะเป็นพวกขี้วัวขี้หมูนะครับ อี เอ็ม แล้วก็ลำนะครับ กากน้ำตาลหมักนะครับ หนึ่งเดือนนะครับสำคัญนะครับสำคัญที่สุดนะครับ เกลือนะครับ เกลือ เกลือบ้านเฮานี่ครับ ใส่เพื่อให้รสชาติดีนะครับ อ่าเดี๋ยว อันนี้เราใส่ลูกค้าอยากได้แกบนะครับ เราก็ใส่แกบให้น้ำนะครับ ก็ใส่เกลือเข้าไปประมาณหนึ่งกำมือนะครับ แล้วก็จะผสมนะครับ นี่ก็ผสมเข้าไปแล้วนะครับ เนื้อดินนะครับ อ่าอยากให้รสหวานนะครับ ก็ต้องหนักไปขี้วัวนะครับ อันนี้เนื้อดินนะครับ ที่กรอกถุงแล้วนะครับ ถุงหนึ่งหกกิโลนะครับ ถุงละหกกิโลนะครับ ลูกค้าสั่งไปที่สตรอเบอรี่นะครับ เพิ่งมีเวลาเฮ็ดให้นะครับ อันนี้เป็นหัวปุ๋ยนะครับ อ่าอยากจะบอกว่าหัวปุ๋ยเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับ มีขี้หมู ขี้ไก่ ขี้วัว ขี้แพะนะครับ การทำปุ๋ยก็แล้วแต่ชนิดพืชนะครับ ว่าพืชกินหัว พืชกินใบ พืชกินผลนะครับกสิมักหัวปุ๋ยนี่ต่างหากนะครับ นี่เป็นพระเอกในงานนี้แล้วครับ พระเอกสำคัญนะครับ ที่จะเอาไปผสมนะครับผม ซึ่งคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวทางสวนเกษตรเจตรินฟาร์มเนี่ยจะมาสาธิตนะครับ การหมักหัวปุ๋ยแต่ละชนิดพืชนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพืชกินใบ พืชกินหัว พืชกินผลนะครับ ว่าหมักแบบใดนะครับคลิปนี้ก็ คงจะบ่มีอย่างมากนะครับ อันนี้ไส้เดือนนะครับ ไส้เดือน เอ เอฟ นะครับ นี่ก็ปุ๋ยกระมังที่หมักนะครับ แล้วก็ดินนะครับผม ฝั่งนู้นก็เป็นแหนแดงนะครับ ก็แล้วแต่ลูกค้าว่าอยากเอาไปเฮ็ดพืชชนิดใดนะครับ แล้วก็มีหลากหลายนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวสิ อ่ามารีวิวการทำหัวปุ๋ยให้ดูนะครับ คลิปนี้ก็ มีแค่นี้นะครับ มาทำการผสมดินให้ดูเฉยๆนะครับ สวัสดีครับ